สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Roblox นะครับผมเป็น ด่าน ที่เราต้องทำการกระทืบแมงสาบนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ผมมาเป็นตัวละคร V-Tube ของผมที่ผมไม่ได้ใช้มาเนิ่นนานแล้วนะครับ เอากลับมาใช้บ้างนะใน map นี้ฮะเราก็จะมีบ้านของเราครับผมจะมีท่ออยู่นะครับผมท่อประมาณ6ท่อแต่ที่จริงมันสามารถต่อท่อขึ้นไปสูงเรื่อยๆนะครับผมนะ อันนี้ผมทำการ rebirth มาถึงคูณ3แล้วนะฮะแต่เป็นตัวละครผมมากระทืบนั่นเองนะครับผมแต่เรามาดูก่อนว่าบ้านคนอื่นเป็นเยี่ยงไรนี่ครับบ้านคนอื่นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ เป็นไม้ตียุงเนี่ยไม้ตีแมงสาบอย่างนี้ครับแปะแปะแปะเดี๋ยวนี่บ้านสีส้มครับนี่เขาจะตีแมงสาบอย่างนี้ครับเมื่อเขาวางแมงสาบวางไว้เห็นไหม แล้วเขาก็จะนี่มันจะตีเรื่อยๆครับนะ ก็จะตีเรื่อยๆอย่างนี้นะอันนี้คือแบบของเริ่มต้นไงนะแต่ของผมมันระดับคูณ3แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากฆ่าแบบว่าแมงสาบแบบรัวๆเลยนะครับแบบขี้เกียจเก็บเลยเนี่ยเราก็ต้องมาที่ Killing Spree ครับผมซึ่ง เราต้องทำการ Obby ขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะทำการได้โบนัสรางวัลพิเศษครับ นะเรามาดูแมงสาบตัวรุ่นแรกกันเลยดีกว่าครับผมว่าหน้าตาเป็นไงครับ นี่มาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วนะตัวแรกๆนี้ มันก็จะเป็นแมงสาบแบบรุ่นธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรมากเนี่ยมาแล้วจุย จุยนะครับหน้าตาน้องก็อย่างนี้ฮะเห็นไหม น้องก็จะหน้าตาเบ๊วๆน่ารักใสๆนะ ใสๆน่ารักปะล่ะ ใสๆนะครับเราใครจะไปกล้าทำน้องลงผมนี่ไง เอาไปกระทืบเลยเพื่อนนะตัวฉันอีกคนนึงเป็นไงครับเป็นไงโอ้กระทืบ อู้ กระทืบแมงสาบอู้ ยับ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  <laughs> นะครั้งแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเราค่อยๆแบบเพิ่มมาทีละช่องอ่ะตอนนี้มันมาแมงสาบมาแค่ช่องเดียวใช่ไหมนี่เรามาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมาทั้งหมด2ช่องนะครับ เห็นไหมมาที2ตัวแล้วมาที2ตัวแล้ว เงียบ อย่ากระทืบผมเลยนะครับผมขอโทษครับ ไม่ได้หรอกนายบังอาจมากินขนมบ้านเรานะนายต้องโดนกระทืบ นี่นะ ปล่อยให้เราตัวเรากระทืบไปอีกคนนึง ปึ้ง ซึ่งเราสามารถเก็บ speed ในการกระทืบได้ด้วยนะครับผมนะ45 บาทเนี่ยมันจะกระทืบเร็วขึ้นนะครับ หรือว่ากระทืบ2ตัว กระทืบเร็วขึ้นนะครับ คือมันจะทำการ ปล่อยน้องมาเร็วขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเรายิ่งกระทืบเยอะๆเรายิ่งว่าเขาเรียกปรับอัปเกรดมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะมีน้องมากขึ้นนะฮะเราสามารถ rebirth ได้ไหมโอ้โห ได้อีกเลเวลนึงอ่ะตั้ง80 ล้านน่ะกว่าถึงจะ rebirth ได้อีกรอบหนึ่งนะแต่ตอนนี้ ยังก่อนฮะเรามาดูกันฮะว่า มันเขาเรียกว่าแมงสาบตัวสุดท้ายของอันเนี้ยมีอะไรบ้างครับมันจะมีบอกมาอยู่ฮะ ว่าหน้าตาเป็นไงฮะ แมงสาบรุ่นต่อไปคืออะไรลองนะฮะระดับยาวครับผมแมงสาบแบบตัวยาวๆฮะ ต่อไปเป็นมอสครับผมแมงสาบมอสหน้าตาเป็นไงนะ แล้วก็ต่อไปครับ Ladybug นะแมงสาบ Ladybug คือเต่าทองนะครับผมต่อไปเป็น Turtle นะฮะเต่านะฮะเป็นเต่านะฮะแมงสาบเต่านะครับ ต่อไปเป็นเบอร์เกอร์เต่าเฮ้ยเบอร์เกอร์แมงสาบครับเรามาลองดูกันดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงครับ ของที่จะซื้อก็สามารถแบบมีวิ่งได้นะไม่เอานะฮะ แล้วก็อันนี้ซื้อเงินนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อสามารถดึงดูดแมงสาบได้หรือว่า แมงสาบคูณ2ได้นะครับผมหรือว่า auto นะครับผมเหยียบแบบ auto เลยนะฮะมันก็ ไม่เป็นไรที่เราสามารถเก็บได้ใช้เวลานิดนึง เนี่ย ดูฮะเนี่ยผมเก็บมาทั้งหมด25ตัวเอามาปล่อยให้ตัวผมกระทืบไปฮะ โจ๊กก็ให้ จับ ผมเอาเพิ่มตัวใหม่ดีกว่าฮะจะได้มีแมงสาบตัวยาวๆจะได้แบบกระทืบได้นานขึ้นนะก็เรียกว่าได้เงินเยอะขึ้น ไหนดูนี่แมงสาบนี่ไง แมงสาบตัวยาวอย่างกับฮอทดอกไหนดูหน้าตาหน่อยสิ หน้าตาน้องก็จะ เอาจะโดนกินเรียบร้อยฮะ เป็นอย่างเงี้ยฮะ หน้าตาน้องก็จะ นี่หน้าตาน้องก็ใสๆแบ๊วๆอย่างนี้เหมือนกันฮะแต่ตัวยาวขึ้นท่านเองฮะ แมงสาบพันธุ์อะไรตัวยาวๆนะ ระหว่างนี้ฮะเราก็สามารถไป obby ได้เพื่อทำการเก็บแบบ auto เลยฮะเรามาดูกันครับว่า obby ยากง่ายระดับไหน ระดับผมนะที่เป็นราชา obby แล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยฮะนี่เป็นไง ปั๊บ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 อ๋อเป็นไงอ๋อทีเดียว นะ เฮ้ยระดับ ราชาก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง โอ้ สองครั้งเลยนะ ไป ราชา obby นะ ระดับราชา obby เนี่ยนี่ไง มันต้อง เฮ้ยโอ้ยมันต้องมีผิดพลาดกันบ้างอะ 2-3 ครั้งอะนะ เนี่ยเดี๋ยวตั้งใจเล่นเดี๋ยวตั้งใจเล่นต้องเม้มปากเม้มปาก จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าเป็นไงล่ะราชา obby ฮะ ปิ้งพอเราได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเขาเรียกว่ามี cooldown วัน5 นาทีครับผม นะตัวละครของเราก็จะกระทืบ auto นะครับเห็นไหมมันกระทืบรัวๆเลยไหม แล้วก็แมงสาบที่เราเก็บมาเนี่ยมันก็จะเข้าไปเลยฮะเราไม่ต้องวิ่งไปเก็บตรงนั้นฮะมันก็จะเข้าตรงนั้นให้เลยเรียบร้อยครับนะตัวเราก็จะกระทืบรัวๆแล้วปาบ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 เห็นไหม สำหรับใครที่อยากเร่งเวลาครับนี่ครับมันให้เวลามาทั้งหมด1 นาที ในการเก็บสเปรย์นะฮะ เราจะได้เงินเร็วขึ้นครับ เอาล่ะฮะเราสามารถอัพแมงสาบได้ทั้งหมด1 2อ้าวโอเคครับถึงขั้นแมงสาบมอสนะฮะหน้าตามาดูหน้าตาแมงสาบมอสเลยดีกว่าฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ น้องแมงสาบมอสนะมันจะมาจากข้างบนแล้วเห็นไหมมันมีท่อข้างบนแล้วเห็นไหมตอนนี้คือถ้าเกิดเอาเราอัพขั้น2เนี่ยมันจะมีท่อมาจากข้างบนแล้วเอาแมงสาบมอสไปไหนล่ะ อ๋อเขาเด้งเข้ามาตัวเราแล้วเรามาดูกันฮะว่าแมงสาบมอสหน้าตาเป็นไงฮะตัวสีอะไร ตัวสีขาวฮะแมงสาบมอสนะ เป็นมอด <laughs> นะเป็นตัวขาวๆนะน้องแมงสาบมอดนะครับ เอามาอัปเกรดฮะอ้าวเราสามารถกระทืบได้เร็วขึ้นครับปาบ ปาบนะ มันจะกระทืบได้เร็วขนาดไหนนะ โอ้มันกระทืบได้หลายตัวพร้อมกันครับ แต่ตอนแรกตัวเดียวฮะตอนนี้กลายเป็น3ตัว4ตัวแล้วนะเห็นไหมดูเลย ดูที่เท้าของผมนะฮะดู นะมา3ตัว4ตัวเลยทีเดียวนะฮะ ที่เราสามารถซื้อได้ด้วย Robux ก็จะมี auto collect นะฮะหรือว่าเก็บแบบ auto นะครับผมแล้วก็มี auto stomp นะฮะหรือว่ากระทืบแบบ auto นะครับผม แล้วก็มีพวกคูณ2นู่นนี่นั่นฮะ จะมีราคาได้เงินคูณ2หรือว่าได้ตัว น้องคูณ2วะเนี่ยอยากลองเหมือนกันนะเอามาสัก39 Robux ก่อนแล้วกันนะฮะ น้องจะตกมาคูณ2หรือเปล่านะ จริง เฮ้ย มันกลายเป็นแมงสาบเรืองแสงโอ้ แสดงว่าราคาต้องคูณ2แน่เลย ดูดิ โอ้นี่ไงแมงสาบคูณ2หมดเลยครับตัว ราคาจะคูณ2หมดเลยครับป้าบเขาให้ฮะโอ้โห ได้เยอะได้เยอะถ้าเกิดเราไปซื้อตอนช่วงแบบหลังๆอะไรเงี้ยที่มีแมงสาบ ระดับเขาเรียกว่าระดับพระกาฬระดับแรเนี่ยมันจะยิ่งได้ตังค์เยอะขึ้นไปอีกนะฮะ โอ้ตอนนี้แบบเรืองแสงทุกตัวฮะ shining ทุกตัวฮะ shining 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 โอเคฮะเป็นการเหยียบคูณ4ครับผมนะ แล้วก็เป็นมอสบัคนะฮะ มอสโรสนะฮะ แมงสาบมอส ตอนนี้เรายังนี่ไงเราได้ ladybug เลยฮะ ป้าบก็ให้ ladybug มาแล้ว ซึ่ง แมงสาบต่างๆจะตกมาจากข้างบนนี้นะฮะดูดีๆฮะเห็นไหมมันจะตกมาจากข้างบนนี้พวกแมงสาบตัวใหม่นะฮะ เพราะแมงสาบด้านล่างเนี่ยก็คือแบบ basic นะฮะแมงสาบข้างบนก็จะตกมาฮะเราจะขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมไม่ได้นะฮะมันจะตกลงมาแบบ ยิ่งสูงนะยิ่งแมงสาบพวกลาแลเท่าไหร่ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะเอาละครับน้องเต่าทองเรามาแล้วครับผมหน้าตาเป็นไงครับมันก็เหมือนแมงสาบที่ มีลายเป็นเต่าทองนะฮะหน้าตา เบลๆน่ารักเหมือนกันนะ ขอเข้าไปดูหน่อยดิ โอ้มันก็หน้าตาแบ๊วๆนะ <laughs> น่ารักเหมือนกันนะดูนะดูทางนี้ฮะดูทางขวาเนี่ยเห็นไหมหน้าตาก็ตาแบ๊วเหมือนกันเลยฮะแล้วก็ เป็นลายเต่าทองกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวเต่าฮะตัวเต่าจะหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะมารอดูกันนะ เอาละครับพี่น้องฮะตอนถึงนี้ถึงเวลาที่เราจะทำการขึ้นเป็น obby แล้วฮะ The Killing Spree Start here นะดูฮะว่าผลรอบนี้ผมจะแบบว่าทีเดียวผ่านนะมา ระดับผมเนี่ยมันต้องทีเดียวผ่านอยู่แล้ว อีกแล้วอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจเราจะได้มุกเดิมนะแต่ว่ามันมีผิดพลาดกันได้ มันต้องมีผิดพลาดกันได้ โอเคอะ <laughs> นี่ไงคราวนี้2รอบขึ้นไง ขึ้นเลย2รอบนะ มาเก็บเลยครับผมกระทืบรัวๆเลยเพื่อนดูดิโอ้โหแมงสาบเต็มไปหมดเลย เก็บไปเลยอู้ถึงเวลารวยครับผมนะน้องเต่าก็จะเป็นแค่เหมือน ladybug ครับผมแค่ มันเป็นสีเขียวนะดูฮะดูสีเขียวๆตรงนี้ฮะน้องเห็นไหมเห็นน้องไหมอยู่กลางจอสีเขียวนะตาเบลเหมือนกันนะ มันเหมือนเต่าไหมก็ น่าจะเหมือนเต่าแล้วมั้งนะ <laughs> โอเค ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรอ่ะมาดูกัน ตัวต่อไปหลังจากน้องเต่าเป็นตัวอะไรครับผมเรามาดูกันฮะ เป็นตัวเบอร์เกอร์แมงสาบเบอร์เกอร์ ยังไงอ่ะเฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรามาดูกันนะแมงสาบเบอร์เกอร์เป็นยังไงโอ้ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่อยู่แมงสาบที่อยู่ในเบอร์เกอร์คุณ เป็นแมงสาบที่อยู่ในเบอร์เกอร์ โอ้โหคนกินเบอร์เกอร์กำลังแบบว่าอร่อยจะเจอแมงสาบตรงนี้ฮะ ดึงดึงดึงมาแล้วมาแล้วโอ้แต่มันม้วนนะมันม้วนม้วนติ้วๆนะ ดูฮะ เป็นแมงสาบที่อยู่ในเบอร์เกอร์นะฮะโอ้โหดูโอ้โหมีชีสด้วยนะ ใครที่ต้องการแบบว่ามีชีสก็สามารถกินได้นะฮะ แมงสาบเบอร์เกอร์แต่ผมคิดว่าในอนาคตเราอาจจะได้กินแมงสาบแต่เป็นอาหารนะฮะเพราะว่า โปรตีนแมงสาบนี่มีเยอะมากเลยนะฮะเพราะตอนนี้เราสามารถหานมแมงสาบกินได้แล้วใครสนใจที่จะกินก็ หาซื้อได้นะฮะนมแมงสาบ <laughs> เอาละครับผม <coughs> มาต่อกันครับตัวต่อไปที่เราจะต้องการคือ shark ครับผมนี่แมงสาบฉลาม เป็นไงวะตอนนี้เต่าเบอร์เกอร์อะไรมาเขาเฮ้ยแมงสาบฉลามมาแล้วเฮ้ย มันมีอะไรสี เดี๋ยวก่อนนะ มันมีปืนบนหัวด้วยแมงสาบฉลามอะไรเนี่ย ดูดิ มันมีปืนบนหัวด้วยคุณ ดูฮะน้องมีปืนบนหัวด้วย แมงสาบฉลามนะ ฉายามมันชอบงับคุณงับงับแล้วมันมีปืนบนหัวปืนเลเซอร์ด้วยตัวต่อไปเป็นแมงสาบ Family แมงสาบ Family ครอบครัวแมงสาบคืออะไรอ่ะ แมงสาบ Family หน้าตาเป็นไงเนาะ แมงสาบ Family อ๋อ มันมาเป็นครอบครัวครับนะมีพ่อแม่ลูก นะมีพ่อแม่ลูกกันเลยทีเดียวฮะมาเป็นหลายชั้นนะฮะดู เห็นไหมมีแบบซ้อนๆกันมาหลายชั้นนะแมงสาบครอบครัวนะฮะ Family เลยทีเดียวดูตัวต่อไปคือไดโน ไดโนแมงสาบไดโนฮะ แมงสาบไดโนหน้าตาเป็นไงครับ แมงสาบไดโน ไดโนไดโนแมงสาบ หน้าตาเป็นไง <laughs> ยังไม่เห็นเลย ไดโนแมงสาบอุ้ยมาแล้วเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเขียว ดูเขียวๆใหญ่ๆโอ้เฮ้ยมันมีเขาเฮ้ยมันมีเขาอะคุณ มีเขาแล้วมีครีบหลังนะฮะมันขวางมันข้ามมันคว่ำอยู่นี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นไหมมันจะมีแบบครีบข้างหลังด้วยฮะ เป็นเหมือนไดโนเสาร์นะฮะแต่เป็นแมงสาบ <laughs> ปวดหัวนะฮะ แมงสาบไดโนเสาร์ นี่แมงสาบไดโนเสาร์ฮะเห็นไหมเงินเขามันจะเป็น สีส้มๆนะครับเงินจะเป็นสีส้มๆคือเงินระดับไฮแล้ว เย้ เก็บเลยจ้า เก็บเงินไปเรื่อยก่อนฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าแมงสาบตัวต่อไปเป็นตัวอะไร เอาละครับเราเก็บกันได้สักพักหนึ่งแล้วฮะเราก็มาดูกันครับว่าเราจะเก็บนี่ นูบ แมงสาบนูบเป็นไงวะ นี่กดมาเลยครับ3ตัวครับแมงสาบนูบหน้าตาเป็นไงฮะ ขอเก็บตรงนี้ให้หมดก่อนนะหน้าตาเป็นไงเนาะแมงสาบนูบเนี่ย แมงสาบนูบแมงสาบนูบหน้าตาเป็นไง เอ๊ะ นี่คือแมงสาบนูบเหรอ เป็นตัว ตัวสีฟ้า มีปีกสีเขียวโอ้มีเงินมี Robux นะแล้วก็หัวสีเหลืองนะเหมือนตัวนูบในโรบอกเลยนะฮะ <laughs> เรามาดูตัวต่อไปที่เราจะสามารถกดได้ครับ monkey ฮะแมงสาบ monkey กด1 2นะฮะ ได้2ตัวก็มา2ตัวฮะเราขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ หลังที่เห็นฮะแมงสาบลิงนี้ มันจะมีเปลือกกล้วยอยู่ข้างบนหลังมันนะครับ แมงสาบลิงมีเปลือกกล้วยอยู่บนหลังนะครับมีหางเป็นลิงด้วยสังเกตดีๆฮะดูหางจะเป็นลิงนะมีกล้วยอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็มีขนๆนะเหมือนจะเป็นขนๆเหมือนลิงอะไรเงี้ย แมงสาบลิงว่ะ ชื่อแปลกๆ ต่อไปเป็นแมงสาบอะไรครับผม Rainbow Roach นะครับหรือว่าแมงสาบ สายรุ้งนั่นเองนะก็เดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อนนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูกันตัวต่อไปครับผมมีตัวอะไรเอ้ยมีคนเข้ามาเฮ้ยใครอะใครอะ เฮ้ยมาแอบดูบ้านเรานะ นี่ครับตัวต่อไปครับแมงสาบตัวนี้ไงเรนโบว์ที่ผมบอกว่าจะเปิดให้ดูครับผมมา หน่องเรนโบว์นะหน่องเรนโบว์แมงสาบเรนโบว์นะแมงสาบเรนโบว์นี่แมงสาบเรนโบว์ครับผมก็จะเป็นตัว หลายสีในตัวเดียวกันนะฮะเห็นไหมเห็นไหม ที่อยู่ทางหัวข้างๆหัวผมเนี่ยอาจจะ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะจะมีหลายๆสีเหมือนกันนะมีเขียวก็คือตอนแรกจะเป็นสีเหลืองก่อน เหลือง ตามสีรุ้งอะฮะนะฮะเรนโบว์โอ้โหตัวนี้คือเรายืนแป๊บเดียวเนี่ยแป๊บเดียวแบบแมงสาบเต็มเลยนะครับโอ้โหนะเอาไปส่งคืนให้ตัวอีวากระทืบ ต่อไปตัวอะไรครับผม เป็นแมงสาบทองนะฮะแมงสาบสีทองมันคือก้อนทองคุณนี่ผมก็นึกว่าก้อนอุจิดูดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นก้อนๆไหมเห็นไหมไอ้ก้อนๆไหม ไอ้ก้อนๆแท่งทองอะฮะ เนี่ยไอ้ก้อนๆแท่ง แท่งทองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตอนแรกผมก็นึกว่าก้อนอุนจิหรือก้อนอะไร มันคือแมงสาบทองเป็นก้อนทองนั่นเองฮะ โอ้เก็บมาสักพักแล้วอย่างเยอะเลยมาดูดิโอ้โหใส่เข้าไปป๊าบ นะเรามาดูฮะต่อไปฮะที่ผมบอกนั่นก็คือดราก้อน อุ้ยไม่พออีกอะ เราดูฮะเราจะไปดูมังกรกันฮะว่ามังกรจะตกมาเป็นหน้าตายังไงนะ มังกรมังกรมังกร มังกร ไหนละมังกร โอ้ย โอ้ มังกรเป็นสีรุ้งไง ดู มังกรเป็นสีรุ้งอะคุณโอ้ นี่คือมังกรนะฮะใช่ไหมหรือว่า เรนโบว์น่าจะเป็นมังกรนะ จริงด้วยฮะมังกรครับผม โอ้แมงสาบมังกรจะเป็นสีรุ้งนั่นเองฮะแม่ แปลกๆดีนะเนี่ย เอาไปเอาให้ครบเอาให้ครบ นี่ เอาให้ครบ ต่อไปครับผมก็เป็นถึงคาปิบาร่าคาปิบา <laughs> เดี๋ยวเราเก็บเงินก่อนแล้วกันนะเรามาดูกัน ต่อไปเราไปดูคาปิบาร่ากันดีกว่า มันปา เป็นยังไง คาปิบาร่า คาปิบาร่า คาปิบาร่าคาปิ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 บาร่า มาเร็วเร็วเร็วอยู่ไหนคาปิบาร่า โอ้โอ้ อะไรอะ เหลี่ยมๆเมื่อกี้โอ้ นี่ไงคาปิบาร่า แมงสาบคาปิบาร่าหน้าตาเหลี่ยมๆครับผมมันจะเป็นหน้าน้องคาปิบาร่านะครับมีตูดนะฮะมีหน้า คือมันทำเป็นตัวคาปิบาร่าไม่ได้นะมันก็เลย เอาเป็นหน้าคาปิบาร่ามาใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมแทนนะครับ ดู คาปิบา เอาอย่างนี้ก็ได้นะไป เก็บมาคาปิบาร่าครับใส่เข้าไป บับนะต่อไปฮะสิ่งสุดท้ายที่เราจะ ได้มาคือเซสซี่โรส นะครับผมแมงสาบเซสซี่ หน้าตาเป็นยังไงนะ ตอนนี้โอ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 ้ตัวสีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินตัวนี้ โอ้ มันเป็นเหมือน Among Us อ่ะ มันเป็นเหมือน Among Us ที่ตายอ่ะ ใช่ไหม โอ้ มันคือ Among Us อ่ะ <laughs> มันคือ แมงสาบ Among Us Sassy Rose นะ แมงสาบ Among Us นะครับโอ้ Among Us ทั้งหมดนี้ครับผมนะเก็บมาเลย แล้วเราจะเก็บเงินอีกทั้งหมด ให้ได้80ล้านดอลลาร์นะครับผม80ล้านเหรียญนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น rebirth มันอีกขั้นหนึ่งเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิด rebirth อีกขั้นหนึ่งกลายเป็นตัวละครผมเนี่ยทำอะไรนอกจากเหยียบนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงตอนนี้เงินถึงแล้วครับผมเราไปดูกันฮะว่าถ้าเกิดผม rebirth รอบนี้ผมจะเป็นยังไง วิ่ง เป็นชักโครกนะมันจะเป็นชักโครกแบบดูดซึมเข้าไปนะเราไปดูนะว่าถ้าเกิดเราได้แมงสาบมาแล้วให้มันแบบว่า มาเราดูนะว่าน้องจะเข้าไปยังไง ใส่จึ๊ก อุ้ย <laughs> โดนชักโครกดูดฮะก็ อย่างเงี้ยแหละนะเกมมันก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆว่าจะเป็นอะไรฮะตอนนี้ผมถึงชักโครกแล้วผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างถึงยังขนาดไหนอะนะฮะ ก็เดี๋ยวใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้ฮะเดี๋ยวผมจะอาจจะทิ้งลิงก์ไว้หรือว่าพิมพ์หาก็ได้นะฮะผมว่าชื่อแมปอะไรส่วนวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ใครที่เห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ในแบบซิตี้บ้านนาหรือแมปไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ตัวจริงนะครับ ใครชอบถามว่าตัวจริงตัวปลอมตัวปลอมตัวจริงอะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดตัวจริงจะชื่อ0 EVA Gamer 0นะครับสังเกตดูฮะเห็นไหมตรงนี้จะมีคำว่า0 EVA Gamer 0 นี่คือตัวจริงนะครับผมชื่อ เล่นตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้คำว่า EVA Gamer แต่ว่า ID 0 EVA Gamer 0 ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับโอเคฮะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย